คืนนี้อีสานตะวันออกรับมือพายุฤดูร้อนแรงเร็ว ระวังฟ้าผ่า ลูกเห็บตกลมแรง อุตุประกาศเตือนฉบับที่ 8 รับมือทุกภาคพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้อาจารย์จะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนจากพายุฤดูร้อนที่จะมาเร็ว มาแรง จะเริ่มจากอีสานก่อน และกระจายตัวไปในแต่ละภาค แนวโน้มภาคไหนที่จะได้รับฝนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งก็แจ้งเตือนมาหลายวันแล้วนะครับ และแจ้งเตือนในทุกวันว่าจะเกิดพายุฤดูร้อน ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ถึงวันแล้วนะครับ ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา ตั้งแต่ 29 มีนาคม จนถึง 1 เมษายน และหลังจากนั้น 2 เมษายนจนถึง 11 เมษายน ก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนสลับในบางวันนะครับ ลักษณะของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ทั้งลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ทุกพื้นที่นะครับจะเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัด ดังนั้นจะเกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ควรงดการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนสำหรับเกษตรกร ควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลสุขภาพ ในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 29 มีนาคม 2568 แจ้งเตือนภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราด ส่วน 30 มีนาคม 2568 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วน 31 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2568 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลาง บริเวณพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี และอันหนึ่งนะคะ ในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่าง ภาคใต้ตอนล่าง ลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางพื้นที่ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 29 มีนาคม ถึง 30 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัว พายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 37-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว ร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดลพบุรีและสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 37-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว พายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ 30% บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-38 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง20%ส่วนมากนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง10%ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ